ขอเอาได้เปล่า ขอเอาในรถนะ ขอ ก็คือเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าให้เอา เขาจะไปส่งฟรีค่ะ ใช่ กดเรียกเป็นแท็กซี่อะนะคะ ค่ะ แอปนี้เป็น ก็ถือว่าดังอยู่ แล้วก็ พอสมมุติว่าเราระบุราคาไป แล้วคนขับรถเขา เขาโอเคกับราคาที่เราระบุ ค่ะ เขาก็จะกดรับ พอกดรับทีนี้จะมีช่องแชตให้คุยกันว่า เอ่อ มารับที่ไหน อะไรยังไง
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนที่เรากดรับเนี่ย เราจะกดรับให้เขาไปส่งที่ไหนคะ
นครปฐมค่ะ
อืม ในราคาเท่าไร
สองร้อยห้าสิบค่ะ
อืม แล้วเขาก็กดรับ
ใช่ค่ะ
อือฮึ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ ตอนที่มีการแชตคุยกันอะไร
เราก็บอกบ้านเลขที่ แล้วก็บอกหมู่บ้านค่ะ แล้วเขาก็เริ่มเลยค่ะ
อืม เขาพูดว่ายังไงบ้างคะ ตอนนั้น
ขอเอาได้เปล่า เอาในรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราคือตกใจเลยนะ แต่เราก็แบบ อืม ค่ะ
เราก็กังวล กลัว แล้วทีนี้เราพยายามบ่ายเบี่ยงว่าไปส่งได้ไหมหรือยังไง เขาก็ยังพูดอะไรอีกคะ
อ้อ ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่า ขอเอาในรถนะ ขอแตกใน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบจริง ๆ ตกใจมากอยู่
อืม
ค่ะ
เห็นบอกว่าจะให้ไปส่งฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
เออ ประโยคนั้นเขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็คือเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าให้เอา เขาจะไปส่งฟรีค่ะ ใช่
อืม เขาก็จะไปส่งฟรี
ใช่ค่ะ
อืม ตอนนั้นเรากดยกเลิกหรือว่ายังไงคะ
ยังค่ะ เรากะว่าเดี๋ยวเราจะไปแจ้งความอะค่ะ
อืม
ก็เลยถามไปอีกครั้งหนึ่งว่า ตกลงจะไปหรือเปล่า เพราะว่า เราต้องกดยกเลิกก่อน เพื่อจะเรียกคันอีก คันต่อไปอะค่ะ
อืม แล้วเขาตอบมาว่ายังไงคะ
เขาก็ ตอบมา ค ประโยคสุดท้ายก็คือ คือ ก็คือขอแตกใน
อืม แล้วเราก็กดยกเลิกเลย
ใช่ค่ะ
อืม พอความรู้สึกตอนนั้นน่ะ คือเรากังวล เราผวา อะไรยังไงไหม เพราะว่าปกติเราก็เรียกแอปนี้ ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ล่าสุดผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เข้าข่ายความผิดตามมาตรา สามเก้าสอง ผู้ใดทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจ โดยการขู่เข็นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ขณะที่ทางแอปนะคะได้ชี้แจงค่ะ บอกว่าขณะนี้เนี่ยคนขับรถคันดังกล่าวนะคะพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook อินสตาแกรม YouTube X และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ